ที่เราเป็น จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ แค่ได้มีแฟนที่เชียร์
เพลงท่อนนี้อาจเป็นของคุณ
เตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ สดใสกับหนุ่มสาววัย 15 ที่มีโอกาสล่าฝันเป็นครั้งแรก ยิ่งใหญ่กับการเปิดตัว 100 คนในบ้าน True AF7 พิเศษกับความแปลกใหม่ สอดแทรกเพิ่มความสนุกตลอดรายการ ร่วมค้นหาสุดยอดนักล่าฝันคนที่ 7 ใน True Academy Fantasia Season 7 เวทีแห่งการเรียนรู้ประตูสู่วงการบันเทิงสุดยอดเรียลิตี้ 24 ชั่วโมง รายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทย เริ่มออกปฏิบัติการ 27 มิถุนายนนี้ ทาง Modern Nine TV และ 24 ชั่วโมงทาง True Vision สนับสนุนโดย
ทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
เธอไม่มีวันไหนที่หลัง
อาจจะล้มฉันนี้ตายแต่จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ใจกับทางที่เลือกเดิน
เป็นแรงฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพา เราไป แค่เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพา เราไป สู่วันที่สวยงาม
รางวัลสุดยอดนักล่าฝัน ครับทั้งสองท่านถือร่วมกันไว้ก่อนนะครับผมว่า ให้เรามีเวลาที่จะร่วมกันตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะครับเราจะนับเคาน์ดาวน์นะครับจาก 5 ไปถึง 1 นะครับแล้วทั้งสองท่านจะวางรางวัลสำคัญสุดยอดนี้ไว้บนแท่นนะครับ 5 4 3 ดังๆนี้ได้ไหมครับ เงียบได้ยินแต่เสียงผมคนเดียว 5 2 1 100 นักล่าฝันในบ้าน True AF ต้องตามพิสูจน์กันนะครับในวันเปิดบ้านวันที่ 27 มิถุนายนนี้กับ True Academy Fantasia สุดยอดรายการเรียลิตี้ 24 ชั่วโมง รายการแรกและรายการเดียวในประเทศไทย
สำหรับซีซั่น7นะคะก็ เราจะรับตั้งแต่น้องๆที่อายุ 15 นะคะถึง 25 ปีนะคะแล้วก็เราจะคัดเข้าบ้านทั้งหมด
ถึง
100 คนเนี่ยแหละความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เขาเรียกว่าเราจะได้เห็นความสามารถของเด็กๆหลายๆคนใน100 คนนะคะเห็นทุกคนเลยแล้วก็ คิดว่า พอคัด 12 คนเข้าบ้านเนี่ยอาจจะมีหลงเหลือที่แบบได้ไปทำอย่างอื่นด้วยนะ ในความรู้สึกนะน่าจะเป็นแบบนั้น เด็กอายุ 15 นี่ปัจจุบันนี้ความสามารถพิเศษเยอะ ร้องเพลงได้เต้นได้ทำได้ทุกอย่างนะคะ
ได้ สูงยาวเขาดีนะฮะ
พี่ต้นนี่พ้นไปแล้วนะคะพ้น
ไม่ได้
15 ไปนานนะคะ
หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะคะ
มีอะไรก็เอามาชมกันให้เต็มที่นะครับซีซั่นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะฮะก็น่าจะมีอะไรที่สนุกสนานและเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็จะอยู่ข้างนอกก็จะเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วจะคอยดูทุกๆ
ถูกต้อง
week นะฮะแล้วก็ออกมาคงได้ร่วมงานกันครับ
ยังเหลืออีกหลายภาคนะครับก็เตรียมตัวกันไว้นะฮะอะไรมีของดีก็เก็บไว้แล้วก็มาโชว์วันจริงนะครับเดี๋ยวพวกพี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้อย่างเดียวนะครับ ขอให้มีความกล้าที่จะเข้ามานะครับ อย่างแรกเลยถ้าไม่กล้าก็จะไม่ได้นะครับ อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่กล้าเข้ามาแล้วก็ฝ่าย2ข้อนะครับ แตกออกไปอีกก็คือข้อ 1 กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ ทำอยากทำอะไรทำเลย อยากแต่งตัวไงแต่งมาเลย เป็นนิสัยตัวเองเต็มที่นะครับ แล้วก็2คือต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะจะเป็น AF เนี่ยอยากจะถูกใจกรรมการก็ต้องเป็นเด็กที่ดี เพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็มีความสุข อยู่กับคุณครูปรับตัวกับเพื่อนได้ฝากไว้2ข้อครับ
ก็ฝากน้องๆทุกๆคนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ 15 ถึง 25 นะคะ ก็เรียกว่าจบม.ต้นแล้วก็มาสมัคร AF ได้เลยเข้าบ้านได้เลยนะคะ ก็มีความสามารถมีอะไรก็ออกมาโชว์ให้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยรุ่น 7 ก็คือรับสมัครตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 25 ปีนะฮะใครที่น้องๆคนไหนที่อายุ 15 เนี่ยขอบอกเลยว่าตอนออฟอายุ 15 เนี่ยกำลังมีไฟครับ
ไฟอะไรครับ
ไฟหมายถึงว่ากำลังมีความฝันไงครับก็ขอให้น้องทุกคนที่มีความฝันอยู่นะครับในวัยที่อยู่ในระหว่างเนี่ยครับก็ขอให้มาสมัครกันเยอะๆตอนนี้สมัครภาคใต้ไปแล้วก็ยังเหลืออีก 3 ภาคนะครับสำหรับใครที่ไปภาคใต้มาแล้วเนี่ยก็ยังมาภาคที่เหลือได้อยู่ครับขอให้เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับตามฝันของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ